ไปจากป่าผมแล้วนะครับไปเตรียมตัวอาบน้ำ นะ แดดก็จ้าขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับจะให้คุณผู้ชมได้ดูอุปกรณ์การถ่ายทำ ครับ ควบคู่กันไปนะครับสองตัว นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล้องนะฮะเวกแคมนะครับ ก็ใช้ ถังขยะของโรงแรมนะฮะมาตั้งบน บนแอร์ภายนอกนะที่อยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนตะกร้า ใส่ขวดนมลูกนะครับ ก็จะเป็นขาตั้งกล้อง ของกล้องตัวที่ผมถือถ่ายอยู่ขณะนี้นะ นะ สภาพกล้องนะครับ ก็ใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ แต่ใช้ไม่นานแต่แต่ใช้บ่อยนะฮะมีร่วงมีหลุดมั่งนะครับ หน้าจอก็เบี้ยวๆบูดๆนะฮะปิดไม่ได้นะครับ ส่วน ด้านนี้ฮะ เนี่ยด้านนี้ก็ใช้สกอตเทปปิดนะฝามันปิดไม่ได้นะฝาที่ปิดแบบ ปิด เอส ดี card นี่ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เชื่อม air card พร้อมจะส่งสัญญาณได้ครับ มูลค่านะ ราคา นะครับของเครื่องบันทึกเครื่องถ่ายทอดสดเครื่องนี้นะครับก็ลงทุนไม่มากนะฮะลงทุนไม่มาก สองสามหมื่นบาทนี่ก็สุดยอดแล้วแหละนะครับ แล้วก็มีการจ่ายรายเดือนนะครับ นี่คือตัวผมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับที่ถ่ายไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นั้นนะครับ ก็ เป็นการได้พูดคุยนะฮะได้เนื้อหาใจความพอสมควร ก็ดูลูกไปด้วยนะครับ แต่ลืมไปนะลืมถ่าย อุปกรณ์ นะก็ได้ปิด คลิปไปแล้วนะครับส่วนถ้าจะให้มันต่อเนื่องก็ต้องนำมาตัดต่อให้มันดูดีขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ขึ้น ขึ้น แบบต้นฉบับไปเลยนะฮะเขาก็รับประทานอาหารเช้ากันอยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้คณะสัมมนาก็จะต้องเดินทาง กลับแล้วไปเรียนรู้ดูงานนอกสถานที่ ดูหน่วยงานต่างๆนะครับ ผมก็บอกไว้นะครับ เมื่อวานแล้ว ว่าหาเจ้าภาพไม่ได้ ส่วนใหญ่ ไม่สามารถสั่งตัวเองได้ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิต ส่วนใหญ่ก็ทำตามนายสั่ง ทำตามองค์กร กำหนดให้นะว่าจะต้องเดินอย่างนั้นอย่างนี้ตัวเอง ไม่มีความคิดอ่านของตัวเองที่สร้างสรรค์เท่าไหร่หรือมีเหมือนกันแต่ไม่กล้าแสดงออกนะครับ ไม่กล้า เกรงว่าจะไม่พอใจ ของหัวหน้าของหน่วยงาน นะครับ นี่คือปัญหานะฮะ เรามีข้อดีเรามีความรู้ความสามารถต้องถ่ายทอดออกมา เราต้องอาสาตัวครับอาสาตัวมาเป็นเจ้าภาพทำ เรื่องนี้ผมกล้าบอกได้เลยว่า งานที่ทำเกี่ยวกับผู้ ติดยาเสพติดนั้นงานฟื้นฟูพัฒนานั้น บ้านพักใจก็ต้องถือว่าเป็นต้นแบบ เป็นโชว์รูมเป็นโรงเรียนเป็นมหาวิทยาลัย ที่จะนำ วิชาความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์นี้มาแบ่งปันถ่ายทอด งั้นผมก็จะต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่า ผมใช่ไหม ผมพร้อมหรือยัง ในแต่ละขณะนั้นเนี่ยผมได้ฝึกฝน นะครับ ตัวเอง ให้ได้มีองค์ความรู้ ทำการวิจัยอย่างแท้จริงหรือไม่ ยินดีที่ให้ปริญญาชีวิตแก่ตัวเองหรือเปล่า แล้วก็อาสาตัว นะครับดังการที่เรามาอบรมสัมมนาหรือการไปศึกษาดูงานตามที่ต่างๆนั้น มันก็มีหลายระดับทั้งระดับอนุบาลประถม นะครับอุดมศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอก ตัวเรานั้นมีความสามารถในด้านไหน นะครับเราผ่านมัธยมมาแล้วเราก็ต้องไปศึกษาระดับอุดมศึกษา เราผ่านอุดมศึกษาปริญญาตรีเราก็ต้องไปดูปริญญาโทปริญญาเอกดูให้มันละเอียดลึกซึ้งดูให้ถึงจิตวิญญาณ ไม่ได้ไปดูเพียงแค่ว่าโอ้เขาทำกันอย่างนี้เหรอเขาทำกันอย่างนี้นะถ่ายรูปไปดูรูปแบบนะครับ วิธีวิธีการต่างๆนะครับสถานที่ต่างๆเราก็รู้ก็เห็นมาหมดแล้ว นะครับ เราก็ต้องฉีกแนว ต้องหาคำตอบเกี่ยวกับการฟื้นฟูพัฒนาคนให้ได้ ก็คือรู้จักตัวเองก่อนให้ได้ สุดท้ายเลยนะครับใช้ธรรมนำทาง ใช้ธรรมนำชีวิต สุดยอดเลยนะครับ สังคมก็จะไม่มีปัญหาชีวิตเราไม่มีปัญหา ใช้ธรรมะใช้หลักความจริงความดีความงาม ศีลสมาธิปัญญา นะครับเข้ามาช่วยได้ครับ